วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาชมกับเจ้ารถ พี พี วี จากแบรนด์ Mitsubishi ค่ะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ GT รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาพร้อมกับสีเทาคันนี้เลย มาดูกันนะคะ ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยก็จะมีแถบโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์ค่ะ มีตัวฉีดทำความสะอาดของตัวกระจกไฟหน้าด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวล้อล้อที่ได้เป็นล้อแม็กนะคะสี two-tone ขนาด สิบแปด นิ้ว แล้วก็ยางเนี่ยคือยังสามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ที่จับประตูเป็นตัว Smart Keyless นะคะ ตัวนี้สามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกตรงที่จับประตูได้เลย แล้วก็มีบันไดด้านข้างทำให้ขึ้นลงสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะก็จะมีกับไฟเบรกนี้สามกระจกเป็นระบบไร้ฝ้ามีที่ปัดน้ำฝนนะคะ ไฟท้ายเป็นรูปแบบ แอล อี ดี ได้เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดด้วยกันนะคะ ด้านหลังยังเป็นแบบ manual นะ ได้กล้องมองหลังแบบนี้ด้วยค่ะ ด้านในเจ็ดที่นั่งค่ะ แถวหลังสุดนะคะ พับเบาะได้แบบนี้อ่ะให้ดูเลยแยกตาส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็สังเกตได้เลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขามีการติดตัวแบบว่าพรมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการ save ตัวเบาะได้เป็นอย่างดีเลย อันนี้ก็จะเป็น step step ได้แบบนี้นะคะ ถ้าตัวนี้พับนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถลงเรียบได้เป็นระนาบเดียวกันค่ะ เพื่ออะไร เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีไฟโซนด้านหลังให้พร้อมแบบนี้เลย มีช่องเสียบพอไฟ power outlet สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนะคะ นี่คือรอบๆตัวรถค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกับความหรูหรา แล้วก็ออปชันด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้อยู่ด้านในนะคะ ตัวรถเรียบร้อยแล้วคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำทรงใหญ่นะ แล้วก็นี่นะฝั่งทางด้านคนขับได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ ขวามือก็จะมีในเรื่องของการทรงตัว parking sensor นะคะพวงมาลัยเป็นตัว multi function ปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ ได้ แล้วก็ให้ดูกับตัวกล้องนะคะ ตัวนี้ได้กล้องรอบคันด้วยนะ สามร้อยหกสิบ องศาสามารถเลือกปรับมุมมองอ่ะจะดูด้านข้าง จะดูแบบว่ามุมด้านบนอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีตัว cruise control แล้วก็มีตัว paddle shift ค่ะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ มีเครื่องเล่นมีเดียนะ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนมาให้ด้วยนะคะ ขยับลงมาตัวแอร์จะเป็นแบบ Dual Zone ค่ะ ด้านล่างก็จะมีตัวควบคุม พัดลมแอร์โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เกียร์ออโต้มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ สภาพสวยเลยนี่คือโซนด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่กับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่ที่นั่งแถวที่สองนะอ่ะให้ดูพื้นที่นั่งสบายนะทุกคนขาเห็นไหมช่วงเข่าช่วงด้านบนศีรษะก็คือยังมีพื้นที่เหลือเลยนะคะ แล้วก็เบาะยังดูใหม่อยู่เลยค่ะนะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะ ตรงกลางนี้ก็คือสามารถที่จะดึงออกมานี่ เป็นที่วางแขนได้นะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นที่วางแก้วได้ด้วยนะคะสองตำแหน่งด้วยกันค่ะ ด้านบนจะมีแอร์แยกซ้ายขวาแถวที่สองแถวที่สามเนี่ยค่ะปรับระดับความแรงตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะกดปิดก็ได้เผื่อบางทีแบบโอ๊ยหนาว แต่ตอนนี้ร้อนเปิดเถอะนะคะ มีไฟโซนด้านหลังให้พร้อม ขยับลงมามีช่องเสียบไฟต่างๆ ให้ด้วยมี power outlet มี ยู เอส บี สามารถเสียบชาร์จสมาร์ทโฟนได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซีค่ะ ให้ขุมพลังนี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะคะ แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรค่ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกมากนะคะ ราคานี้จ่ายไฟแนนซ์ได้เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วย มีโปรโมชั่น มีแคมเปญ มีดอกเบี้ยพิเศษค่ะ เลือกกันผ่อนนะคะ ได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน แล้วก็มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง สี่ ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะสำหรับท่านใดที่กังวลใจในเรื่องของเครดิตหรือว่าอาชีพต่างๆ อย่าเพิ่งกังวลใจนะคะ สามารถติดต่อมาพูดคุยได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจรถมือสองเครดิตอ่อน by โตโต้ค่ะ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ มีไลน์ติดต่อ Instagram เว็บไซต์ แล้วก็แนะนำให้เข้ามาชมตัวรถจริงได้ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราค่ะ อย่างเช่น รถเจ็ดที่นั่ง พี พี วี เนี่ยก็มีให้เลือกอีกหลากหลายรุ่นนะ จะเป็นตัวออ Mitsubishi Pajero นะคะ กับตัว สองจุดสี่ gt Premium เราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่ารุ่นอื่นๆทั้ง Fortuner ก็มีนะคะ หรือใครที่อยากจะดูรถประเภทอื่น รถตู้ รถเก๋ง รถหรู รถยุโรปเราก็มีนะคะ ซึ่งรถทุกคันเป็นรถคัดสภาพค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีบริการนะคะ ดีๆจากทางโตโต้คาร์ของเรา ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณมาเป็นคุณลูกค้าหรือว่ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับโตโต้คาร์ของเราไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน รวมไปถึงถ้าคุณได้เจ้าคันนี้ไปใช้งานนะคะ กับรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ที่มาพร้อมกับความกว้างภายในตัวรถราคาจับต้องได้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามารถขับขี่แบบออกต่างจังหวัดได้สบายๆ คันนี้ไม่ควรพลาดค่ะนะคะ รับไปใช้งานไม่ผิดหวังเช่นเดียวกันค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยและเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้หมดหน้าที่แล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ